สามแล้วนะครับ สี่แล้วนะครับ ห้า หกฝาแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราอีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีผสม สอง ทีใช้กับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นยี่ห้อมิตซูฟูจิครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทครับ ก็มีเพื่อนๆท่านผู้ชมถามว่า วิธีผสม สอง ทีใช้กับเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็ง ซึ่งเป็นเครื่องแบบสองจังหวะนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นของสี่จังหวะจะไม่ได้ใช้สองทีนะครับ ถ้าเครื่องสองจังหวะแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมีวิธีผสมสองทีแล้วก็เติมลงไปที่ถังน้ำมันของเครื่องตัดหญ้า นะครับ สองทีผมใช้อยู่เป็นประจำครับ ก็เป็นของยี่ห้อมอลล่า ซิลแอดวานซ์ เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ เป็นสองทีของ มอลล่าครับ ขวดนี้ก็ครึ่งลิตรนะครับ ท่านผู้ชมก็จะมีสองวิธีนะครับ ท่านผู้ชมซื้อน้ำมันมาใส่แกลลอนแบบนี้นะครับ แล้วก็แกลลอนก็จะมีบอกจำนวน หนึ่ง ลิตร สอง ลิตร สาม ลิตร ก็จะมีกระบอกที่ติดมากับเครื่องก็เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ วิธีผสมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะออกไปซื้อน้ำมันก่อนนะครับ เราจะมีวิธีผสมแบบง่ายๆ ไม่มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากนะครับท่านผู้ชม ผมจะออกไปซื้อน้ำมันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะซื้อในราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ว่าจะได้กี่ลิตร แล้วก็เราจะมาผสมสองทีใส่เครื่องตัดหญ้าแบบสะพายใส่แข็งกับผมแบบนี้นะครับ ไปพร้อมกันเลยครับ หนึ่งร้อยบาทครับ จะได้กี่ลิตรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันก็แพงนะครับท่านผู้ชม อ่ะออกไปครับ ชมบรรยากาศไปด้วยกันเลยนะครับ ปั๊มน้ำมันก็ ไม่ไกลนะครับท่านผู้ชม ประมาณสองกิโลเมตรครับ อ่าครับ ใกล้ถึงปั๊มแล้วครับ นะครับ ถึงปั๊มแล้วนะครับ ผมจะซื้อเบนซินแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้านะครับท่านผู้ชมครับ แก๊สโซฮอลเก้าสิบห้าวันนี้ ราคาอยู่ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์นะครับ หนึ่งร้อยบาทนี้จะได้ กี่ลิตรนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปซื้อกันก่อนนะครับ ซื้อเก้าห้านะครับท่านผู้ชมครับ แก๊สโซฮอล์เก้าห้า รอพนักงานแป๊บนะครับราคาลิตรละสามสิบสองบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์นะครับณวันนี้นะครับ หนึ่งร้อยบาทครับ เก้าห้านะครับ
เก้าห้าหนึ่งร้อยนะครับ
ครับเก้าห้าหนึ่งร้อยครับ
นี่ครับหนึ่งร้อย
นะครับ นะครับพนักงานเติมให้แล้วนะครับ
เอ๊ะทำไมก็ต้องมึงเขาเล่าแล้ว
หนึ่งร้อยบาท ก็จะได้กี่ลิตรนะครับเดี๋ยวเราไปผสมสองทีนะครับ หนึ่งร้อยบาทได้ สามจุดศูนย์ห้า ลิตรครับท่านผู้ชมขอบคุณครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปผสมสองทีที่บ้านนะครับแล้วก็จะตัดหญ้าคะนากันต่อเลยนะครับ ครับได้เวลากลับแล้วนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยบาทครับสามลิตรนิดๆนะครับ นะครับเดินทางกลับครับท่านผู้ชม กลับบ้านครับกลับบ้าน เดี๋ยวเราไปผสมสองทีกับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้านะครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็ได้น้ำมัน แก๊สโซฮอล์เก้าห้านะครับที่เราได้ซื้อมาครับนี่ครับประมาณสามลิตรนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับดูเมื่อกี้ที่ไปซื้อเดี๋ยวพ่อจะผสมให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ เราหนึ่งลิตรเราจะใช้อยู่ประมาณ สองฝานะครับนี่ครับเทแบบบ้านๆง่ายๆแบบนี้แหละครับสามลิตรก็หกฝานะครับ หกฝาของ ฝาปิดของสองทีนะครับ สามแล้วนะครับ สี่แล้วนะครับ ห้า หกฝาแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวก่อนนะครับรอให้มันหยดหมดลงก่อนนะครับ หกฝาผสมเสร็จแล้วก็ อ่าครับ ปิดฝาเลยครับปิดฝาแล้วก็เขย่าเขย่าครับเขย่าเขย่าให้สองทีกับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้าผสมกันนะครับ อ่าครับ นี่คุณพ่อจะเอาไปใส่ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ นี่ครับเราก็จะมาเทใส่ เครื่องตัดหญ้าของเราเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ นะครับแบ่งไปก่อนครับแบ่งไปใส่อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ดูมุมกว้างๆครับ ยังไม่เต็มยังไม่เต็ม เดี๋ยวคุณพ่อก็จะเปิดฝาเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายสายแข็งของเราครับ เพื่อนๆบางคนถามว่าใช้ดีไหมครับของมิตซูฟูจิครับ ก็ใช้ดีนะครับใช้มาเกือบสองปีแล้วนะครับนะครับเทลงไปเลยครับผสมสองที หนึ่งลิตรก็สองฝาของมอลล่านะครับนี่ครับ เอาเทใส่ลงไปเครื่องนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปตัดหญ้าคะนาครับท่านผู้ชม ก็ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่มีเครื่องตัดหญ้าแบบ รุ่นสองจังหวะนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ ก็ใช้วิธีกะเอานะครับท่านผู้ชมหนึ่งลิตรก็สองฝาครับ สองฝาของฝาปิด กระป๋องสองทีนะครับ ผสมเสร็จแล้วก็เขย่าเขย่าแล้วก็เทใส่ถังน้ำมันของเครื่องตัดหญ้าได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเครื่องสี่จังหวะก็ไม่ต้องผสมสองทีนะครับท่านผู้ชมครับบางคนบางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าทุกเครื่องจะต้องผสมสองทีนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องสองจังหวะ ของยี่ห้อมิตซูฟูจิแบบนี้นะครับก็ต้องผสมสองทีนะครับ อ่าครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝา น้ำมันไว้ครับแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้านะครับท่านผู้ชมครับอ้าวเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะไปตัดแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับผสมแบบนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เครื่องนี้ผมก็ซื้อมาในราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับที่ผมได้รีวิวให้ท่านผู้ชม ได้รับชมเมื่อปีก่อนๆนั้นนะครับท่านผู้ชมก็เข้าไปดูได้นะครับผมซื้อมาจาก Lazada ครับแล้วก็มาประกอบเองครับ วิธีอัดจาระบีวิธีตั้งเข็มเร่งไม่ให้เปลืองน้ำมันท่านผู้ชมก็ ไปดูคลิปเดิมๆของผมได้เลยนะครับแต่วันนี้ก็มาบอกวิธีผสมสองที กับน้ำมันแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ซึ่งผมซื้อมาหนึ่งร้อยบาทได้ประมาณสามลิตรนะครับท่านผู้ชมก็ เฉลี่ยเอานะครับหนึ่งลิตรผมใช้สองฝานะครับย้ำนะครับหนึ่งลิตรใช้สองฝา ถ้าสองลิตรก็สี่ฝาสามลิตรก็หกฝาของกระป๋องน้ำมันสองทีครับผมใช้เป็นของ Molla Advanced เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ ท่านผู้ชมใช้ยี่ห้ออะไรก็ประมาณสองฝานี่เลยครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ใช้แบบนี้มาตลอดนะครับท่านผู้ชมครับเครื่องก็ทนใช้ได้นานใช้ได้มาตลอดเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ